ให้พีกัน
สวัสดีครับผมอยู่กับผมในรายการ HitGameJoker นะครับ ผมช่วงนี้เมาครับ
มีถั่วไหม
<laughs> ทำไมต้องเงียบด้วยทำไมต้องเงียบด้วยตัวเธอ
อู้ อู้อู้อู้จะตาย
เราก็มาต่อกันกับเกม Terraria นะ ซึ่งไม่ได้ถ่ายกันไปนานพอสมควรประมาณ 5,000 ทศวรรษแล้วนะครับผม ครับก็อยู่กับผมเจ้าเก่านะครับ ในเงียบเจ้าเก่าทุย
อะไรนะ
มีถั่วไหม
อยู่กับคนที่คุณก็รู้ว่าใครครับ
ครับ ผมตั้น678นะครับ
ถ่ายมา2รอบไม่มองเห็นเลยครับ
ทำไมมันมืดจุงเบยครับ
อย่ามันนมอย่ามันโนมึงกด F9 ไง
ฮะกดก็อ่ะเดี๋ยวกดแล้วไง F9
ก็กด F9 แสงมันก็จะเปลี่ยนไง
เดี๋ยวอันนี้part นี้นะครับ เราจะมาหา hook ให้
หาฮุกไอพี
น้องพี นะครับผม
สุดกากกันครับ
สุดด้วย โอเคครับ อย่างนี้แหละครับ ได้เลยครับ ปากบ้างดิว่าไฟเนี่ย โอ้ ได้ข่าวเป็นคนใต้ โอ้โอปักใต้บ้านเราเคยฟังวะ
มีถั่วไหมอยากขุดแร่แดงๆอ่ะ
ขุดดิใครห้าม ใครห้าม
มันขุดไม่ได้ดิอ้าวพี่เห็นที่เห็นว่า
อ้าวซูม มีฟอสซิลอยู่ข้างล่าง ซูมขุดเลยผมให้หน้าที่มอบหมายกับซูมมันมืด มันมืด กลัวความมืด
เปิดไฟดิ
เปิดไฟ ใครปิดไฟ
ปิดไฟใส่ก่อนและเข้ามุกนอน
สงสัย เข้ามุกเลย สงสัยดันคงไม่จ่ายค่าไฟครับ
พี่ขุดลงไปเดี๋ยวผมตามไป เดี๋ยวผมขุดเอาแร่
ช่วงนี้นะครับ ก็ที่ผมเล่นอยู่ก็วันที่ 20 ช่วงนี้ก็เป็น Steam Summer Sale นะครับ มันเป็นอะไรที่รู้สึกคุ้มค่า
เกมนี้ก็ได้ลดเหลือราคา
ในราคา 200 บาท
200
200 บาทนะครับ ซึ่งก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ก็มันหมดเขต Steam Summer Sale วันที่ 30 นะครับ ใครอยากจับจองเกมนี้ได้ไปเลยครับ Steam นะครับเดี๋ยว
ใช่แล้วก็ไม่ใช่พีเจ้าคนหนึ่งแล้วครับ เพราะพีของแท้อยู่แล้ว
เด็กดี
มีแต่เพื่อนเลี้ยงกับอะไรประมาณนั้นอ่ะ
เพื่อนเลี้ยงด้วย
เพื่อนเลี้ยงยืมเพื่อนไม่คืนด้วย
ไม่เคยยืม ผมเป็นคนมีศักดิ์ศรี ไม่เคยยืมตังค์เพื่อน เคยยืมแต่บัตรทู
ขอเลย
เคยยืมแต่บัตรทู ไม่เคยยืม ไม่เคยยืมเงิน เคยยืมแต่บัตรทู
ชื่อ
โอ้ รถไฟ หนูจะขึ้นรถไฟ หนูจะขึ้นรถไฟ รู้สึกแปลกๆรู้สึกแปลลกไปสู่
อะไรวะ
แปลลกอะแปลกๆรู้สึกเหมือนดัดตรงนี้เราเคยลงมาแล้วสู่
ใช่ละ
ซึ่งเมื่อไหร่ผมจะได้ฮุก
แต่แร่ก็ยังเหลือเยอะแยะเลย
เมื่อไหร่ผมจะได้ฮุกอะสู่
อะไรวะน่ะ พี่เอาดุนไปพี่
ขี้เกียจกดชิปมันเนี่ย ขึ้น
เอาเองก็ได้
เอาเองนี่ระวังท้องนะเว้ย
ใส่ถุงดิ
ถุงพลาสติกใช่ไหมไม่เอาเดี๋ยวโลกร้อนใส่ต้องใช้ถุงผ้า เอา เห็ดคุณปลี มันไม่มีเป็ดมันอยู่ข้างบนนะ เก็บไงวะ Here's my room แดกได้ไหมเนี่ยไม่ได้
มันอย่าถามว่าแดกได้ไหมถามว่ามึงลง
ตอนนี้นะครับน้องอั๋นนะครับเราก็ได้หายสับสูญไปนะครับก็มันอาจจะไม่ได้ถ่ายเกม Terraria กับเราอีกแล้วนะครับจงไว้อาลัยให้กับมันเลยนะครับ
ดื้อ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 
ดี ดีดี
ดื้อดื้อ
ขี้เกียจเปิดเสียงเอฟเฟกต์ว่ะ รู้สึกขี้เกียจ
รู้สึกดี ว้าว
ว้าว ตอนเย็นๆเรามานั่งชักว่าว ลมมาเบาทำให้ว่าวติดลม
พี่เปิดไฟไว้พี่ ผมจะช่วยชีวิตคุณผมจะช่วยตัวเองเปิดไฟ
ช่วย เปิดไปอยู่เร็วๆโอ้จะตายเร็ว อ้อ
เออเปิดไฟ
อาซูมอาซูมขุดมาดัก แล้วเราจะลงมาเพื่ออะไรวะสุ
เดี๋ยวก็รู้ เสียงซอมบี้เปล่าพี่
ไม่ใช่เสียงไอ้นี่เสียงพะแนงหมู
เปิดไฟให้หน่อยไม่ได้ไง
ไม่ได้ครับมันเปลืองไฟครับ ช่วงนี้ค่าไฟแพงครับ
มีถั่วไหม
มีครับเยอะแยะ พรุ่งนี้ควรจะเลิกเล่นได้ตั้งนานแล้วนะ
เอา ยังเสือกมีน้ำไหมอีกละ
โหน้ำเยอะเนี่ยเราโอ้
พี่ช่วยตัวเองก่อนเร็วมาใกล้
ไม่เอาเดี๋ยวไหนช่วยตัวเองหน่อยน้ำทะลัก สู้มาช่วยตัวเองผมมายืนส่องไฟเฉยผมเป็นคนนำทาง
ๆมึงอย่าขึ้นมาที่กูนะ
ซูมฮุกแล้วก็เกาะไปแล้วก็ขุดขึ้นมา
เปิดไฟ
เปิดเปลืองไฟเดี๋ยวนี้ค่าไฟแพง ลงไปขุดลงไปข้างล่างกันเร็ว ข้างล่างเห็นเปล่าขุดเองก็ได้วะ เปิดไฟ มันเป็นเกมแห่งความมืดนะครับ โอ้
อ่ะอาจจะ
มืดจุดจูโอ้ยจู ซูมมีแร่ ไม่เล่นนานรู้สึกว่าของมีอะไรบ้างเนี่ยอ๋ออันนี้ เอ้ยมีลมด้วย
ช่วยด้วยดิวะ
ซูมมานี่ซูมจะตายแล้วซูม
อืมปัก
ซูมมันจะตายแล้ว
เอาแล้ววะ ปักทอดแม่ง
Terraria อยากให้แบบแสงสว่างจ้าแบบจ้าจะเหลือเกินมากกว่านี้ ว้าตา เมื่อไหร่จะได้
วันนี้เราก็ถ่ายวันที่เรานัดกันหยุดมั้งครับ
นัดมังครับมังกี้คิง จะบอกทำไม
เขาไปกับเพื่อนได้ปะ
ฮะ
ขอมังกี้คิงไงเมื่อกี้ไปกับเพื่อน
อ๋อมังกี้ หาไหม
มังกี้ไม่ได้หาแค่เล่าความหลังเฉย
ความหลังนี่มีอะไรวะ มีแผ่นหลังที่สวยงาม
จะถามว่ามีถั่วไหม
ก็เหอะกับไอ้มุกเนี่ยนะ <laughs> รู้สึก รู้สึกลาคำยังไง
เซ็กซี่
เฮ้ยขอไปกับเพื่อนได้ไหมเมื่อกี้
พี่ขุดซ้ายผมขุดขวา
โอเค เอาเมาส์ชี้ที่ด้านซ้ายอยู่
คนละซ้ายกัน
อ๋อ เอ้ยเอ้ยหวัดดี ดาบปักหัว ตบ ตบมือใส่ก็ ขวด ตำนานได้กล่าวไว้ว่าในนี้ยังมีบอม รู้สึกมันของจะเต็มทิ้งอะไรทิ้งหาของทิ้งอ่ะ ซูมเดี๋ยวผมจะส่งหน่วยกู้ภัยลงไปช่วย ไปแล้ว
ความไวไม่เคยปราณีใครในโลก
ไม่แล้วไม่ตัว
หมดยังวะ
ยัง ได้ยินเสียงจับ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 
โอ้โหเกือบไปเดียว
โอ้เจ็บ
ทำไมไม่กระโดดสองชั้นวะ ได้ข่าวว่าไปแอบได้มา
ก็ ไม่กระโดดสองชั้นเพราะว่าร้อยหมาถาม
พี่รู้ว่าผมไปโรงพยาบาลทำไม
อะไรอะ
ไปหาพ่อ
สู้ไปตอนไหนวะผมยังไม่รู้เรื่อง
แล้วพี่รู้เปล่า ผมไปหาไม้ทำไม
อ่ะ สิวโพง
อยู่กับพ่อมึง
ซูมที่ซูมไปหาพ่อผมเพราะพ่อผมเป็นหมอแล้วซูมเลยไปหาพ่อผม
รู้เปล่ากูไปเผาใคร
เผาฟืนเผาไฟ
เผาพ่อมึง
ซูมเป็นพระเหรอ ซูมเป็นไอ้นี่เหรออะไรอะ
เอ้ยไส้เดือน
ไส้ปีไส้วันไส้อาทิตย์ไส้สัปดาห์ ซูมเป็นไอ้นี่เหรอสับปะเหร่อคอยเผา
ไหนว่าฮุกไอพีเนี่ย
เฮ้ยรู้สึกเหมือนเจอหากถอย เฮ้ยได้ diamond I am a diamond
ไดมอนด์เกมนี้ไม่สำคัญ
ลุงพี่เจอเพชรแล้วเย่โอ้โอ้เจ็บเจ็บซูมจะตายแล้วเว้ย
จะตายอะไรเรื่อยเหลือตั้งเยอะ
เยอะอะไรอ๋อ โอ้ซูมมันเยอะมากเลยมันจ้าเหลือเกินข้างล่างซูม
ที่ผมอยากได้หมวกของสเกลตัน
ใช่เออใช่เราบอกจะเก็บเงินซื้อไม่ใช่เหรอไอหมวก skeleton
ตังก็ได้หายไปด้วยคันบุญถวย
คันใช่ไอคันมุนทวยมันเอาตังค์ไปซื้ออะไรไม่รู้ เราตกลงว่าซื้อซามูไรเดี๋ยวค่อยเก็บตังค์ซื้อใหม่แล้วคันมุนทวยก็
ก็ได้ดูหมดเลยในคลัง
โดนหมดใช่แล้วมันก็ไม่เล่นแล้วมันตัดมันไปไหนก็ไม่รู้มันได้หาทับศูนย์ไปทักไปก็ไม่ตอบ
มันได้ไปยาลานิก้าคนที่ถ่ายรูป อยู่ในเฟซมัน
จะไปยุ่งกับเฟซเขาซูมมาขูดไปข้างใน skeleton คุ
อู้
การครับคุก็ข้ามนี่เลือดเหลืองเยอะ
อี เอาคนตาบอดมองไม่เห็น สัตว์เดี๋ยวของเต็มใจเย็นๆ
โอ้เอาไปเลยเดี๋ยวซูมค้าคุกให้ผมด้วย
มันไม่ใช่อันนี้ที่ต้องคราฟไอ้สัตว์
อ่ะเหรอ ไม่บอกนึกว่าต้มยำไก่ใส่กะเพราเลยเนี่ย
ต้มยำไก่เลย
สู้ผมได้ระเบิดปรมาณูมา
ไม่ใช่ซีโฟอย่ามาคุย ชึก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 
ซีโฟที่มันอยู่ในพิมพ์ รถไฟหนูจะขึ้นรถไฟ
หรือว่าวันนี้เราจะไปนรกกันดีวะพี่
นรกนี่ระวังเจองูนะเว้ย
นรก
จริงๆมันรกแบบรกรุงรังเลย
ถ้ามึงยังพูดอย่างนี้แหละมึงก็ได้ไปนรก
กับรกรุงรังกับรกเลยไอ้ซูมมันซูมใช้ได้ขุดดูดิ ขุดอยู่นั่นแหละดาบอะมันขุดได้ไหมเนี่ย
ไม่กูเอาชวีวีวีกับไอตัวชิกๆอยู่
อ๋อ <laughs> นึกว่าดาบไปขุดแร่
หมาขึ้นมาเรียบร้อยเป็นนางฟ้า
อะไรมาขึ้นมามาอยู่ ไม่รู้จะไปต่อยังไงพอเลิกคุยเปลี่ยนมุก ขวดเลือด ซูมนะเว้ยเดี๋ยวนี้เป็นคนทำงี้อ่ะฮะ ฮะฮะ MC ไม่เกิดเหรอ
เอออะไรวะ อ๋อลืมไปผมสร้างห้องใหม่
ปลาไม่ปลาต้องมาอยู่ในน้ำเว้ยปลาไปแล้ว
สัตว์แร่อยู่ข้างล่างเยอะแยะไอเดียว แพลตินัมอ่ะ
ซูมผมได้ chest light กับ diamond มาด้วย
เชนไลท์คล้ายกับไดมอนด์
chest light ขัดเอา chest light ไปขัด diamond อะไรอย่างงี้
สีอะไรวะ ไหนไม่เห็นมี NPC เพิ่มเลย
มีสีพิเศษปะ
ก็ไม่รู้สินะ คนตาบอด
ซูมขุดแร่ตรงนู้นดิ ขุดแร่ไปผมให้ซูมขุดยังไงก็แบ่งๆกันใช้กัน
คนตาบอดมักมองไม่เห็น
ถ้าคนตาบอดพี่ยิงมองเห็นนะ
เออว่ะคนตาบอดมันจะมองเห็นได้ไงวะ
เออใช่ สมองเพิ่งรู้เจงแจ้งสู้ไม่ใช้ที่ขุดงั้นนะแปลกประหลาด แล้วบอกไปใช้อันเนี้ย
มันกระโปกมากมันเปลืองแคคตัสรู้ไหม
<laughs> ได้ข่าวว่าซุมก็ทำ
ทำแต่ไม่ใช้ โอ้ดังบัวบัวบัว
รู้สึกจะกี้เลือดไอ้ซูมอยู่ดีก็ลด รู้สึกมันมีพลังงานตีซูม แบบหมดลมหายใจเงี้ย โดนใครมาบีบคอก็เป็นได้ ซูมมาขุดนี่ต่อ
เอายังมีอีกอันเลยเหรอ
รู้สึกว่า tin รู้สึกว่า tin ore นี่มันจะเยอะแบบแปรลกเนาะ
tin ore เท่ากับ silver เมื่อก่อนป่าวะ เออเท่ากับ
ไม่รู้
copper
copper
และชอปเปอร์อะ
chopper เอาไว้ขับแบบบื้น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 รถใหญ่ๆอะไร
ใช่ชอปเปอร์มันเป็นตัวละครในวันพีซเว้ย
What the fuck
มีถั่วไหม
เอ้ย
แล้วก็เจอแร่ยาวๆเลย
ซูมดูอากาศบ้างดิ
ก็ไม่รู้สินะ พอดีมีฮุกอะ
ฮุกนี่แข่งที่เป็นอยู่ในแคนฮอนปะ ฮุกกี้สไตล์ Hangover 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 มีฮุกแต่ละสเต็ปก็กาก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 
โอ้ ระดับไหนแล้วน้อง
ซูมกากฟีฟ่าตัวตัว
ได้หมดเลยน้อง
แม่งเห็นเข้าตะไคร้ปุ๊บซูมกากฟีฟ่าตัวตัว
ก็ไม่รู้สินะ
อู้ล่วงกับเป็นโก้คัน
ไว้อะไรให้หมาตัวนั้นเถอะ หน้าตาเลยมันคนซะงั้น
เอ๊ะอะไรเฮเลมเฮเลม
ฮาริมไง
ฮาเลม potion ฮาเลมแบบเยอะๆป่ะ
น้องแบมอ่ะ
พาดพิงเขาถึงเขาทำไม
เอาที่ตีนหมีมาจากไหนเอาไปดิ
เอ้ยนี่ไงนี่ไง ตีนหมี พี่หมี
แล้วยื้อไม่ใช่ผิดตัว
ซูมขุดไปได้ทินอะ
<laughs> โอ้ยเหี้ยจะตัด
ซูมไปขุดแร่ทิน ขึ้นไปขุดแร่ทินผมไม่มีฮูไปขุดไม่ได้แล้ว
ตกจะตกจะตก ตก จะตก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 จะ
ฆ่ามัน
ฆ่ามันเลย
ฆ่ามัน
ผิดแล้วผิดแล้วไม่ต้องผิด
ให้มีเสียงรบกวนจากบ้านซูมมาซูมก็ได้เงียบไปในทันทีเลยนะครับ พอซูมไปก็จะเกิดอาการสตันหมู่นะครับ
พี
ฮะ
วันนี้ถ้าบ่าย 3:30เรียกด้วย
ทำไมอ่ะ
ไปโรงเรียน
ไปทำไมวะ
สุกกูทำไมสัตว์
ใช่วันนี้วันศุกร์ มีอะไรจะพูดไม่
ครับจังหวะนี้ครับ
มีอะไรพูด
ยืมไม่ได้สักอันเลยครับ
ฟังเจ็บเจ็บเจ็บอย่างเดียวตอนนี้
สองอันข้างบนเนี่ย อันนี้เราก็จะเลื่อยเปื่อยครับ
เลื่อยเปื่อยนี่ต้องเอาไปหาช่างซ่อมเลื่อยเนี่ยถ้าเลื่อยเปื่อยระวังจะเลื่อยไม่ดีมันจะขุดเลื่อยเอาไปเลื่อยอย่างอื่นไม่ได้นะเลื่อยเปื่อย
อะไรของมึงวะ กูก็ไม่เข้าใจอะ
เฮ้ย เชงคาราไนฟ์ เฮ้ยอะไรเนี่ย What is it?
อะไรวะพี่
What is it? What is it?
ดิซิดดดุล
มันคล้ายๆกระดุนแต่มัน
พี่หินหัวใจสองอัน
ขออันหนึ่งอู้เอาไปอันหนึ่งโอ้ ฆ่ามันให้ได้ก่อนเอื้อ
โอเค
ฮะ
อ๋อ
เอาผมอันหนึ่ง เอามา
ทำไงก่อน
ขอหน่อยครับไอ
<laughs>
รู้สึกว่าผมให้ซูมมาเยอะนะไปดูในพีก่อนๆผมเจอเยอะแล้วผมก็ให้ซูมมาเยอะนะ โอ้
เลือดมันเต็ม500เฮียหากันหำถลอกทะลวงแน่ๆ
หอกระลำเลย
แล้วพี่ก็จะขึ้นไม่ได้นะครับ นะ
ค่ายไหนดีสเกลละต้อน รู้สึกเหมือนได้อาวุธใหม่
สึกเหมือนได้งาน ที่
ซูมจะตายแล้วซูม
อ่ะ
ไปเจอกันเมื่อชาติต้องการนะกัน
ไม่เป็นไรเอาคาบของสักพัก
นะชอบรู้สึกชอบรุ่นทันตะยิ้มยิ้มยิ้ม
นอนดูแม่งทีมดูแม่งทีม เก็บของเลยเก็บตังค์ด้วยพี่
รู้สึก
ช่วงนี้เป็นเงินเป็นทองนะ
เออ เงินที่ไหนมันเป็นทองบ้างวะ ช่างมันเถอะ
ถ้าเอาทองไปขายได้เงินไหม
<laughs> ถ้าเอาทองไปขายอาจจะได้ทองกลับมาก็ได้
แล้วจากนั้นจะเอาทองไปขายทำคู
เอาทองไปขายเพื่อเอาทองอะ รู้สึกเห็น skeleton แล้วหมั่นไส้อยากจะได้ฮุกกี้ฮุกกี้มากเลย คือเดี๋ยวนี้ไอ้ฮุกกี้ไอ้ตัวที่มันทำ hook อะไม่ drop จาก skeleton แล้ววะซูม
อ๋อหัวฮุกกันเลย
เออ เพราะซูมทำ hook ไงซูมก็ไม่ต้องใช้หัว hook ไม่เหรอซูมอะ
ใช่ผมใช้แค่ไอ้แร่อเมนเทเฮียเนี่ย
เออ
Come on
รู้สึกเหมือนจะเจอ diamond ฮอป
เชนไลท์ดีกว่าไดมอนด์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เชนไลท์ดีกว่าไบก่อน
เฮ้ย นี่มัน raid ore นี่ว่ะนี่มันแร่ติด raid
พี่ติดเลท ห้องผมห้องเลี้ยงสัตว์ผมจะกลายเป็นห้องพิพิธภัณฑ์ดุนละ
พี่พันนี่แบบเยอะเนาะพันหน้าพันตาแบบไม่รำคาญไงมันพันนะ
แบบนี้พอไหม
เฮ้ย what เฮ้ยตัวอะไร เลดชัก
ชักเดี๋ยว
กระเดี่ยวด้วยนะ ค้างคาวมาไม่บ่อย
ไหน
ไม่มีที่วาร์ปกลับบ้านชีโบย ซูไม่มีที่
ไหน
warp กลับบ้าน แต่เรามีการ warp กลับบ้านแบบอัตโนโมโลตัสด้วย
ขอ โดยการออกเกม
ใช่ไม่ได้อยากเราไม่อยากทำอย่างนั้นต่อหน้าผู้ชม่
พี เมื่อไหร่หิมไอ้นั่นมันจะตกวะพี่
หีบอะไรวะ
ไม่ใช่หิมะ เขาเรียกว่าอะไรวะ
เรนโบว์ ชื่อมองนะจ๊ะฮะ
เอ้ยพี่ กูรู้วิธีได้ฮุกแล้ว
ทำไง
มาใกล้ๆกู
ซูมก็จะโยนฮุกให้ผมแล้วก็โจปีพีกัน
ไม่ใช่
<laughs> ผมจะไปขึ้นไปหาซูมยังไงผมไม่มีฮุก
เอ้ยแต่กูสร้างเสื้อใหม่ของกูดีกว่าวะ
เสื้อไหนกันเราโหไม่
27 damage 18 18% critical
แล้วซูมอย่าใช้เยอะดีแล่รู้ไหมว่ามันหายาก
แน่แต่มันสร้างฮุกได้โดยใช้15อันตอนนี้มีอยู่11อัน
หมายถึงอะไร
แหละ
แร่อะไรวะ แร่เนื้อ
ขึ้นมาดู ไอ้สอ
ขอออกเกมสักพักหนึ่งนะครับผมต้องทำการออกเกมกลับบ้านแล้วไม่ไหวครับไม่ไหวต้องเข้าน้ำแบบฮัลโหลเย่สวัสดีครับผมอยู่กับผมลุยคุงนะครับทุย
อีขวย เออเขาหายไปแล้ว ใช้15อันอะแร่เนี่ย
ฉันหายไป ไหนวะ ไหนแร่ไหนวะซูม
สีน้ำเงินอะ
อ๋อ ทำ ชักล่อนอ๋อ นี่ NPC ตัวนี้อ่ะ
ชักกะลอนออก
NPC event
เห็นแล้ว
ใช้5โกเลยวะ ทิ้งก็สกิน มันคืออะไรวะปะคุม มีปะแจด้วยซูมเรามีตังกี่บาทตอนเนี้ย
ไม่มีสักบาท
ในกล่องเก็บตังเราอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนน่ะตรงที่เฮียนั่นอยู่อ่ะ
แล้วรูปมันเอาจากไหนวะผมงงแป๊บนึง
กูได้มา กูแอบไปเล่นคนเดียวมา
ต่อไปนะครับต่อจากนี้ผมก็จะเป็นคนเปิดเซิร์ฟไปนะครับไอซูมไม่ต้องรอพึ่งไอซูมเลยครับ
เอาได้รู้กูไปเล่นคนเดียวก็ได้แมปกูก็มีดีดอก
เดียว โอ้โหซูมชุดเราเยอะเนาะชุดกันฝนเนี่ย
ซอมบี้แมงกะโปก
นี่โอ้โหซูมเราเหลือมีตั้งเยอะซูมมาดูในคลัง
อะไรอ๋อตรงเนี้ยเหรอ ไหนดูดิ อย่าเพิ่งเอาออกมานะเอาออกไปกูตบ
ครับ ขอเอาไปคราฟกัน
เราจะไม่หาฮุกไอพีนะครับเราจะ สร้างบ้านกันไปแล้ว
หาฮุกก่อนแล้วค่อยสร้างบ้านต่อ
ไม่เป็นไร
หาฮุกก่อนเต้นดิไม่งั้นผมไม่ถ่ายงอนมัน
สร้างบ้านก่อน ทะเลสีดำเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน ไม่นานก็เชล
ทะเลป้างสีแดงครับ
ทะเลโพงสีดำแบบ ครับตอนนี้เราได้รองเท้าวิ่งไวแล้วครับสับยิกครับสับยิก
ซูมเราอยากได้แพลตินัมนายเราอยากได้แพลตินัมมากเลยนาย
ก็100โกไง
ใช่เราอยากได้มากเลยนาย นายหาให้เราหน่อยสินาย
ดึงไป สอไก่ก็สระเอก็
แล้ว
สระเอสอเสือก็ไก่
เสกกเหรอ
เสกกพ่อมึงดิ สระเอสอเสือก็ไก่เนี่ยนะเสกก ตกภาษาไทยปะเนี่ย
แบบตกกับขึ้นไม่ได้เลยขาดอีก3โกซูม ถ้าขาดอีก3โกเราก็จะได้เป็นโกระดับประเทศอะ
คือที่ใน area ป่ะ สามโคนี่ที่ใน
อะไรอะ
area ในเกม GTA DC ป่ะ
ไปคุยกับพ่อมา ปรึกษาหน่อยดีครับ
มีถั่วไหม
มีเยอะแยะเลย
หาดินพี่มีบล็อกดินโง่ๆหลวมๆป่ะ
เต็มคืนบ้านเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สัตว์ ได้พี่ ล้างภูเขาโดยโปรแกรม ไม่บอก
อาจจะ ซูม
ผมมีโปรแกรมล้างภูเขาครับใครอยากได้หลังไมค์แล้ว
สะอาดไหม
อะไรนะ
สะอาดไหม
อะไรนะ
สะอาดไหม
โปรแกรมลบภูเขาครับ
ถามว่าสะอาดไหม
อยากได้ก็หลังไมค์ครับ
หลังไมค์นี่ก็น่าจะเป็นข้างหลังของไมค์อีกทีหนึ่งครับ ทำไมเราเป็นไมค์แบบตั้งโต๊ะครับหลังไมค์ก็น่าจะเป็นแบบ
เดียว
เป็นก็น่าจะเป็นข้างหลังไมค์ของไมค์อีกทีหนึ่งครับผม
กูหูฟังว่ะ
แล้วหูพี่เอาไว้ดูครับ
ใช่หูพี่
ใครสอนหูไว้ดูวะ